สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง OMK Podcast ช่องที่จะชวนทุกคนนะครับมาพูดคุยแล้วก็มาฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับเรื่องราวต่างๆดราม่าประเด็นไหนนะครับเราก็จะหยิบยกมาพูดคุยให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับและเรื่องที่เราจะนำมาพูดคุยในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ aespa นะครับวงน้องใหม่ไฟแรงที่กำลังมีกระแสอยู่ในตอนนี้เลยนะครับนั่นก็คือ aespa จากค่ายยักษ์ใหญ่ของเกาหลีนะครับก็คือ sm entertainment นั่นเองนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นดราม่าที่เกี่ยวข้องกับ จีเซล หนึ่งในสมาชิกวง aespa นะครับที่ได้มีการพูดคำว่า n word นะครับออกมาซึ่งในสถานการณ์ที่ จีเซล เนี่ยพูดว่า n word นะครับก็จะอยู่ในคลิปวิดีโอนะครับของทางช่อง Official ที่ได้ลงไว้คลิปเกี่ยวกับ Behind the Scene นะครับเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงไตเติ้ลในมินิอัลบั้มที่เพิ่งปล่อยออกมานะครับนั่นก็คือเพลง Savage นั่นเองนะครับผมแต่ว่าครั้งนี้เนี่ย จีเซล นะครับก็ได้ทำการ ฮัมเพลง เหมือนกับว่ากำลังถ่ายทำกันอยู่แล้วก็ในกองถ่ายเนี่ยก็มีการเปิดเพลงนี้ขึ้นมานะครับจีเซลกับเพื่อนๆเนี่ยก็เต้นกันเล่นกันตอนที่กำลังถ่ายทำแล้วก็ได้มีการลิปซิงค์หรือว่าฮัมเพลงจนมีท่อนถึงคำว่า n word เนี่ยจีเซลก็ได้พูดออกมานะครับหลังจากที่คลิปนี้ถูกปล่อยออกมาแล้วก็มีแฟนคลับนะครับเข้าไปรับชมก็ได้มีการพูดถึงโดยการนำเอาคลิปนี้มาตัดเป็นช่วงสั้นๆนะครับลงใน Twitter แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมีผู้ใช้งาน Twitter เนี่ยได้ทำการรีทวีตมีการโค้ดทวีตไปกันอย่างล้นหลามเลยนะครับก็เลยทำให้เป็นประเด็นที่ดราม่าขึ้นมาแล้วก็มีคนพูดถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งเอเชียเองก็ตามหรือว่าฝั่งต่างประเทศเองก็ตามนะครับที่ได้มีการพูดถึงเหตุการณ์นี้หลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าจีเซลเป็นเด็กที่สามารถใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วนะครับแล้วก็รวมถึงจีเซลเนี่ยเรียนอินเตอร์มาด้วยดังนั้นเนี่ยจะไม่มีทางเลยนะครับที่จีเซลจะบอกว่าไม่รู้ว่าคำพวกนี้เนี่ยไม่ควรพูดคำพวกนี้ถือว่าเป็นคำที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับในบางพื้นที่บางประเทศเนี่ยก็ถึงขั้นผิดกฎหมายกันเลยทีเดียวนะครับเมื่อพูดออกมาแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเกิดผลกระทบต่อวงกว้างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกของคนที่ได้รับฟังเองก็ตามนะครับหลายๆคนก็พูดว่า จีเซล เนี่ยน่าจะรู้แต่ว่าอาจจะลืมตัวหรือว่าคิดไม่ถึงนะครับเหมือนรู้เท่าไม่ถึงการว่าการที่ร้องเพลงตามเนื้อเพลงของเพลงที่เปิดอยู่หรือว่าแค่ฮัมเพลงเนี่ยมันจะเกิดเป็นประเด็นหรือว่าเป็น กระแสที่ทำให้เกิดผลกระทบต่อทั้งตัว จีเซล เองรวมถึงตัววงด้วย แล้วก็ตัวค่ายด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ แฟนคลับของ จีเซล แล้วก็ SM Stan เนี่ยก็ได้มีการพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับ ว่าอยากให้ทางค่ายเนี่ยออกมาทำการ take action กับเรื่องนี้หน่อย แล้วก็อยากให้ จีเซล เนี่ยได้มีโอกาสที่จะพูดขอโทษหรือว่าบอกขอโทษในสิ่งที่ตัวเองทำผิดพลาดไปนะครับ แต่ว่าช่วงที่เกิดเรื่องขึ้นมาใหม่ๆเนี่ย sm เองก็ยังไม่ได้มีการที่จะออกมา take action กับเรื่องนี้นะครับ รวมไปถึงตัว จีเซล ด้วย อาจจะเพราะว่าค่ายเนี่ยยังไม่ได้เปิดโอกาสให้ จีเซล ได้ออกมาขอโทษนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็เริ่มที่จะกลัวว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะเป็นประเด็นดราม่าที่ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะเกิดผลกระทบต่อตัว จีเซล แล้วก็ตัววง aespa นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยได้มีการ comeback เป็นมินิอัลบั้มแรกของวงนะครับ แล้วก็กระแสของ aespa ตอนนี้เนี่ยดีมากๆทั้งในเกาแล้วก็นอกเกาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระแสในเรื่องของเพลงตั้งแต่ next level มานะครับ จนมาต่อยอดด้วย Savage เนี่ย ทั้งชาร์ตดิจิตอลแล้วก็อัลบั้มในครั้งนี้เนี่ยพุ่งขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเกาหรือว่าในฝั่งอินเตอร์นะครับ หลายๆคนเนี่ยก็กลัวว่ามันจะเกิดผลกระทบกับตัววงในช่วงนี้นะครับ ก็เลยอยากให้ค่ายเนี่ยออกมาทำอะไรสักอย่าง แต่ว่าตอนนี้นะครับทุกคนก็ จีเซล เนี่ยได้ทำการออกมาขอโทษผ่านทาง Account Official ของตัววงแล้วนะครับ โดย จีเซล นะครับได้โพสต์ขอโทษมีเนื้อความประมาณว่า สวัสดีค่ะ นี่ จีเซล นะคะ ฉันจะต้องขอโทษสำหรับการพูดเนื้อเพลงที่ถูกเปิดในสถานที่ถ่ายทำที่ทำผิดไป ฉันไม่มีความตั้งใจทำแบบนั้นด้วยเจตนาอย่างใด และรู้สึกตื่นเต้นที่เพลงหนึ่งของศิลปินที่ฉันชอบเนี่ยเปิดขึ้นมา ฉันขอโทษจากใจจริง และจะเรียนรู้และก็ตระหนักกับการกระทำของฉันให้มากขึ้นกว่านี้ต่อไป นี่ก็เป็นสิ่งที่ จีเซล นะครับออกมาพูด หลายๆคนเนี่ยก็ให้ความชื่นชมนะครับว่า จีเซล เนี่ยกล้าที่จะออกมายอมรับผิดแล้วก็ขอโทษ และพร้อมที่จะปรับปรุงพัฒนาตัวเอง แล้วก็ให้กำลังใจนะครับ เพราะว่า จีเซล เนี่ยอายุก็ถือว่ายังน้อยนะครับ การอยู่ในวงการเนี่ยก็ต้องพัฒนาต่อไปค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ ผิดแล้วขอโทษแล้วแก้ไขได้แล้วก็ปรับปรุงตัวเอง สำหรับใครนะครับที่เป็นมายเป็นแฟนคลับของ aespa เนี่ยก็เป็นกำลังใจให้ จีเซล กันเยอะๆนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ตัววงด้วย อะไรที่เด็กๆทำผิดพลาดไปก็คอมเมนต์เตือนได้ติเตือนได้นะครับ แล้วก็เรื่องไหนที่เป็นเรื่องดีๆก็สนับสนุนให้กำลังใจแล้วก็ support เด็กๆกันต่อไปนะครับ สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง OMK ของเราไว้ด้วยนะครับ และเรื่องหน้าเราจะนำประเด็นไหนเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับวงการ K-pop มาพูดคุยกับทุกคนอีกก็รอติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ